สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/biggliveblog นะครับ วันนี้เป็น Exclusive Clip นะครับ วันนี้เราจะพาคุณมาสัมผัสกับ พวกนี้นะครับ นั่นก็คือแก๊ง Galaxy Unpacked นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าทีละตัวว่ามันมีอะไรกันบ้างพร้อมแล้วรับชมได้เลย เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับมือถือตัวแรกที่เราจะมา hands-on นะครับ นั่นคือ Samsung Galaxy Z Flip 5 นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าผมเองก็ใช้ Z Flip 4 นั่นก็คือเครื่องนี้นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องของผมเองนะครับ จุดเด่นนะครับที่เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเมื่อวางไว้ข้างกันเนี่ย คือหน้าจอตัว cover screen นั้นจะมีขนาดอยู่ที่ 3.7 นิ้ว ถือว่าใหญ่มากๆนะครับ ตำแหน่งของกล้องนั้นก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือตำแหน่งของตัวนี้จะเป็นแนวตั้ง ส่วนตัวนี้จะเป็นแนวนอนเหมือนกับรุ่นแรกนะครับ สิ่งที่เราจะให้ดูแบบชัดเจนนะครับ นั่นคือเรื่องของตัวความบางของตัวเครื่องนะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกันแล้วนะครับ แบบนี้มันจะเห็นได้ชัดเจนว่ามันบางขึ้น และเมื่อดูกันแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวของบานพับนั้นจะสนิทมากยิ่งขึ้นด้วยกันนะครับ รวมถึงตัวด้านหลังนะครับ ที่ถ้าเป็นรุ่นเดิมนั้นจะเป็นแบบ matte นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็น glossy แล้วนะครับ โดยสีสันนั้นจะมีให้เลือกทั้งหมด4สีด้วยกัน โดยผมจะ insert ให้คุณดูต่อไปนี้ครับ สำหรับในเรื่องของฟีเจอร์ด้านในนะครับ ก็ยังมาพร้อมกับตัวระบบปฏิบัติการที่เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ นั่นก็คือ One UI เวอร์ชัน5.1 นะครับ ก็คาดว่าจะได้อัปเกรดในอีกไม่ช้านี้นะครับ โดยจุดเด่นของตัวนี้ไม่ได้อยู่ข้างใน ตัวเครื่องมากนัก แต่จะไปอยู่ในตัวของ cover screen ซะมากกว่านะครับ ในเรื่องของการใช้งานนะครับ เช่นตัวนี้เราสามารถที่จะ add widget ได้ค่อนข้างหลากหลายเนี่ย สามารถ add gallery นะครับ เป็นแบบ interactive ก็คือเราสามารถที่จะเอาฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมาใส่แล้วก็สามารถเพิ่ม widget ได้นะครับ นอกจากนี้นะครับในเรื่องของตัวกราฟิกอะไรต่างๆเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานแอปพลิเคชันได้ ซึ่งจะใช้ได้อย่างเป็นทางการในช่วงเดือนสิงหาคมผ่านแอป Good Lock แล้วก็บางแอปพลิเคชันสามารถที่จะติดตั้ง Play Store แล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ โดยตัวของ Cover Screen ตัวนี้เราสามารถที่จะปรับแต่งได้หลากหลาย เช่น เราสามารถเลือกแกลเลอรี่แล้วก็สามารถเลือกที่ให้แบบนั้นนะเข้าไปอยู่ข้างในได้เลยนะครับ ถือว่าสะดวกมาก แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครที่อยากให้ตัวของ Quick Response ก็สามารถที่จะเพิ่มได้แบบนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึง ฟีเจอร์ที่เป็นแอป นี่สามารถที่จะเปิดจากตรงนี้ให้แอปพลิเคชันทั้งหมดเนี่ยสามารถทำงานได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำงานได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ทางด้านสเปคกล้องล่ะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ กล้องตัวหลักนะครับ ยังคงสามารถซูมได้สูงสุด 10 เท่านะครับ แล้วก็สามารถเอา ultra wide ได้สูงสุดถึง 0.5 นะครับ นั่นหมายความว่ากล้องคือกล้องเดิมนะครับวิดีโอนะครับ ถ้าสมมติว่าปรับเป็นแบบ 60 frame rate สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะไม่สามารถถ่าย ultra wide ได้ก็คือเอาง่ายครับกล้องแบบเดิม แล้วก็ยังสามารถที่จะปรับฟิลเตอร์ได้ นอกจากนี้นะครับ เวลาที่เรากดตัวของ cover screen preview เราสามารถที่จะ ถ่ายให้ติดตัวของด้านหน้าได้แบบนี้นะฮะ ก็เรียกได้ว่าฟังก์ชันของกล้องนั้นนะไม่ได้พัฒนาเปลี่ยนแปลงมากมายนะแต่ว่าในเรื่องของการใช้งานต่างๆเนี่ยก็ยังคงสามารถใช้งานได้อเนกประสงค์เหมือนกับตัวของ Samsung Galaxy Z Fold ปกตินั่นเองครับ แต่ว่าในเรื่องของความประสิทธิภาพที่ในการละลายหลังนั้นนะสามารถที่จะทำได้มากขึ้น โดยเฉพาะตัวของ cover screen ซึ่งเดี๋ยวเราจะสาธิตกันต่อไปนะครับ ว่ามันจะทำในเรื่องของกล้องได้อย่างไร
สำหรับ cover screen นะครับ เราก็ขอถ่ายแบบนี้นะครับ เพื่อทำให้สามารถที่จะใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ มือถือที่คุณเห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือ Samsung Galaxy Z Fold5 นะครับ โดยเสียงออกมานั้นก็จะเป็นของ Z Fold 5 ทั้งหมดนะครับ โดยจุดตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะ 1 เราสามารถที่จะเรียกฟังก์ชันจากทางด้านบนได้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังสามารถละลายหลังแล้วก็วิดีโอสามารถที่จะทำได้แบบนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าฟังก์ชันต่างนั้นถือว่าโอเคมากนะฮะ และนี่คือตัวอย่างนะครับสำหรับคนที่สนใจว่าไอ้ตัวหน้า widget นั้นจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ เราสามารถที่จะใช้ดูแกลเลอรี่ดูข้อมูลต่างๆ information แล้วก็สามารถเปิดฟังก์ชันต่างๆ ได้นะครับ จากหน้านี้ทั้งหมดเลย
สำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าบานพับของ Samsung Galaxy Z Flip 5 และ Z Fold 5 นะครับ ที่เปลี่ยนออกมาเป็นแบบหยดน้ำแบบนี้นะครับ อันนี้คือใช้ตัวของกล้องหน้าในตัว Fold 5 นะครับ มันทำให้เรียบขึ้นก็จริงนะครับ ถามว่าแล้วการพับนั้นนะยังคงเหมือนเดิมไหมนะครับวิธีการเปิดนะครับ สมมติเราใช้มือเดียว เราก็สามารถที่จะง้างนี้ได้นะครับ ยังคงสามารถที่จะรักษามาตรฐานการเปิดแบบเดิมนะครับ คือสามารถที่จะเปิดแบบ หลายองศาได้ในเวลาเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความแข็งแรงนะครับ ก็ยังคงมาตรฐานเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจอยู่นะครับ อันนี้ก็พูฟให้อย่างหนึ่งนะครับว่าบานพับของตัว Fold 4 และ Fold 5 นะครับ และรวมถึง Flip 4 Flip 5 เนี่ย สามารถกางได้แบบเดียวกัน แต่ว่าในเรื่องของความสนิทนั้นนะก็แน่นอนครับว่ารุ่นใหม่มันก็ต้องย่อมสนิทกว่ารุ่นเก่าเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ บอกไว้ก่อนนะสำหรับในเรื่องของคนที่อยากรู้เรื่องความแข็งแกร่งนะครับ ในเรื่องของตัวบานพับครับ
เอาละครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่ได้พรีวิวฟีเจอร์ไปบางส่วนนะฮะ ตอนนี้เราก็มาดูว่าความรู้สึกของเรานะครับ หลังจากที่ได้จับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกมือถือตัวหนึ่งนะครับ ถ้าสมมติว่าคนที่เอามาใช้งานเกี่ยวกับเรื่องของฟังก์ชันเกี่ยวกับเซลฟี่เนี่ย ค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายนะครับ แค่ 2 คลิกเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดกล้องติดได้แบบนี้นะครับ ในเรื่องของการทำงานของตัวเครื่องนั้นก็ถือว่าค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับ แต่เนื่องจากวันคลิป hand on นะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่านี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อาจจะต้องรอหลังจากการเปิดตัวอย่างเป็นทางการและได้มารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าภาพรวมนั้นถือว่าสำหรับคนที่ใช้งานตัวFlip 4 อยู่แล้วนะครับ และอยากได้ในเรื่องของฟังก์ชันที่มีความอเนกประสงค์มากขึ้นนะครับ ก็ยังคงแนะนำว่ารุ่นนี้ก็ยังสามารถตอบโจทย์คุณได้อยู่นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็ยังเรียกได้ว่าใกล้เคียงกัน แต่ว่าได้ขุมพลังที่แรงกว่า แล้วก็ประหยัดไฟได้มากขึ้นนั่นเอง เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy Z Fold5 นะครับ ซึ่งมีหน้าตาที่เรียกได้ว่าหล่อเหลาเอาการ แล้วก็มีลักษณะที่โอเค แถมบานพับยังคงเรียบเหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นเนี่ยแน่นอนครับเราก็จะมีการเทียบกับรุ่นเดิมด้วยว่ารุ่นเดิมมันเป็นอย่างไรนะฮะ โดยครั้งนี้นะครับเราเทียบกับรุ่นเดิมคือฝั่งนี้จะเป็น Z Fold 4 นะครับ สิ่งที่เราจะให้คุณดูทันทีว่ามันแตกต่างนะครับ นั่นก็คือเรื่องของตัวบานพับที่เรียบขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวของด้านข้างนะครับ คือด้านข้างเนี่ยเมื่อเทียบกับตัวของรุ่นเดิมนะครับเนี่ยเอารุ่นเดิมมาวางไว้ข้างบนเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าตัวข้างบนนั้นจะหนากว่าพอสมควรนะครับ ความโดดเด่นนะครับของตัวนี้นะครับนั่นคือเรื่องของการที่มันทำให้ตัวหน้าจอนั้นนะมีความกว้างมากขึ้นโดย sizing ยังคงเท่าเดิมน้ำหนักนั้นเบาลงนะครับอยู่ที่ 253 กรัมนั่นเองครับในจุดนี้จะทำให้ตัวของบานพับนั้นสามารถที่จะเปิดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน โดยเขาจะเน้นเรื่องของ Advanced Multitask นะครับหมายความว่าเราสามารถที่จะใช้งานปัดไปปัดมารวมถึงการใช้งานแบบ ตัว Multitask เนี่ยจะทำได้ดีมากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของฟีเจอร์กล้องนะครับ ที่เขาก็ยังคงเน้นย้ำว่าเขาสามารถที่จะทำเป็นแบบ
Capture View นะครับในลักษณะ แบบนี้ได้นะฮะก็คือสามารถที่จะดู playback ด้านหลัง แล้วก็สามารถที่จะดูตัวของภาพที่เราถ่ายไปก่อนหน้านี้ ส่วนสเปคกล้องนะครับ เอาภาพรวมก็คือไม่ได้แตกต่างจากตัวรุ่นที่แล้วนะครับ แต่ว่าสังเกตว่าตัวการเข้าใกล้นะครับ สามารถทำได้ดีมากขึ้น นั่นก็คือยกเซ็นเซอร์ทั้งหมดจาก S23 Series มาเลยนะครับ แต่ไม่ใช่ตัว Ultra นะ แล้วก็มีโหมดต่างๆค่อนข้างที่จะเล่นได้เยอะและครบครันนะฮะ ส่วนในเรื่องของตัว ที่เป็นหน้าจอหลังเนี่ยก็สามารถที่จะ เปิดเป็นเซลฟี่ได้เช่นเดียวกันนะฮะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการทำงานนะครับในตัวนี้ก็จะเรียกว่าเติมเต็มมากขึ้น แถมตัว Taskbar นะสามารถจะรองรับได้ทั้งหมด 12 แอป หมายความว่าอะไร หมายความว่าตัวนี้สามารถซ่อนได้อีก ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถซ่อนได้ตรงนี้อีก แล้วก็สามารถเปิดหน้าจอได้ทั้งหมด 3 หน้าจอนะครับ แบ่งครึ่ง แล้วก็เป็นกรอบเล็กอันหนึ่ง อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวของ การใช้งานแบบ Advanced Multitask แล้วก็ขุมพลังก็เป็นตัวเดียวกันกับSamsung Galaxy S23 Series แล้วก็ Z Flip 5 นะครับ ก็คือ Snapdragon 8 Gen 2 นั่นเอง ก็แน่นอนครับว่าถ้าเทียบกับรุ่นเดิมก็คือมันต่างกันที่บานพับจะนิ่มขึ้นเบาลง น้ำหนักเบาพกพาสะดวกมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ใครที่บ่นเรื่องรอยพับก็คือเลิกบ่นได้นะครับ สำหรับ Accessory นะครับในครั้งนี้ที่เราจะ present มีแค่ชิ้นเดียวนะครับ หลังจากที่มี Accessory อื่นนะครับ นั่นก็คือตัวของ เคส S Pen นะครับ ชื่อว่า Slimmer S Pen หมายความว่าอะไร หมายความว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็น S Pen ที่บางแล้ววางเครื่องแบบนี้วางเรียบไปเลยนะครับ จุดเด่นคือวิธีการผลักปากกานะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้ แล้วก็มีหลักการหลายสีนะครับ โดยเคสที่ได้รับมาเป็นสีดำนะครับ ตัวของ S Pen ก็จะเป็น 4 Edition นะครับ แต่ว่าใครที่มี ตัวของ S Pen 4 เดิม หรือว่า S Pen Pro นะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ เนี่ยอย่างเช่นอันนี้เราก็สามารถที่จะวาดแล้วก็ใช้งานได้ทันที แต่ว่าฟังก์ชันของปากกาตัวนี้นะครับ จะไม่มี gesture นะครับ เพราะว่า gesture เราต้องใช้แบตเตอรี่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกข้อหนึ่งในการสังเกตนะครับ แล้วก็ในเครื่องตัวนี้ยังไม่มีตัวของตัว S Pen ตัวของ Samsung Note นะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะดูว่าจะเขียนยังไง ยกเว้นจะใช้อย่างนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะเขียนได้ค่อนข้าง smooth หน้าจอนั้นนะเอาภาพรวมนะครับหลังจากที่สัมผัสมา อันนี้เป็นส่วนเสริมก็คือมันนิ่ม แต่ว่ามันก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ แล้วก็มีการแก้บานพับทั้งรุ่น Flip และรุ่น Fold ทำให้มันแข็งแรงมากขึ้น ทนต่อการตกกระแทกได้มากขึ้น การซูมวิดีโอนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ใน 0.6 1 3 นะครับ แล้วก็ไปได้ถึงระยะสูงสุดคือระยะ 12
ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นอีก gadget หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น Samsung Galaxy Tab S9 นะครับ จุดเปลี่ยนสำคัญของเขามันอยู่ที่ไม่ใช่เคส แต่มันอยู่ที่ด้านหลังนะครับ คือดีไซน์ตรงนี้ เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ก็คือเป็นกล้องแบบเจาะรูนะครับ ซึ่งอันนี้ยังไม่มั่นใจนะครับว่าใครมีเคสเดิมนั้นสามารถใส่ได้หรือเปล่า แต่ว่าตัวเครื่องนั้นออกแบบให้กันน้ำแบบ IP68 ทั้งหมดนะครับ รวมถึงตัว S Pen โดยปกติ S Pen นั้นนะสามารถที่เขียนเวลาฝนตกได้อยู่แล้วนะครับ ในตัวแท็บ แต่ว่าตัวนี้ตัว S Pen ก็ มีเฉพาะสีดำนะครับ แล้วก็มีหัวแบบนี้ทำให้ในเรื่องของการเขียนนั้นนะรับประกันได้เลยครับว่าเขียนได้สนุกและเขียนได้เพลิน จุดเด่นอีกเรื่องหนึ่ง มันมาพร้อมกับหน้าจอ Dynamic AMOLED ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นตัว 11 นิ้ว แล้วก็ไปจนถึงตัวใหญ่สุดของเขานะครับ ก็คือ 46 เอ้ย 14.6 นิ้วนะฮะ อันนี้ก็ขออภัยไว้นิดนึงนะครับ ในจุดเด่นตรงนี้นะครับ ก็คือแป้นพิมพ์เนี่ย ถ้าเป็นเวอร์ชันที่ขายไทยจริง จะมีสกรีนภาษาไทยมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถใช้งานได้เหมือนกับตัวของ Windows แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับมือถือ เวลาที่ตัวมือถือดังหรือ Smart Watch มีเสียงอะไรเงี้ย มันก็สามารถที่จะรับสายได้นะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่ามันก็พัฒนามาเป็นรุ่นที่ 9 แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวแท็บเล็ตหนึ่งนะครับ ที่มี จุดเด่นมาอย่างยาวนาน แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ในตัวนี้ความจำที่เช็คมาคือ 256 กิกแล้ว ฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าหมดห่วงมากขึ้น ขุมพลังนั้นก็เหมือนกับตัวของ ที่เป็นสมาร์ทโฟนทั้งคู่เลยนะครับ ก็คือ Snapdragon 8 Gen 2 for Galaxy เหมือนเดิมนะครับ เรื่องหนึ่งนะครับที่ต้องชื่นชม Samsung Galaxy Tab S9 Series นะครับ นั่นก็คือเรื่องของความสว่างหน้าจอที่เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมากนะฮะ โดยความสว่างของมันนั้นนะสามารถสู้แดด ตอนนี้คือเราอยู่ outdoor นะครับ สามารถที่จะสู้แดดอย่างสบายๆทีเดียว ใครที่คิดว่าเอ้ยจะมาใช้ทำงานกลางแจ้ง outdoor แล้วก็ทำงานได้ทุกที่นั้น ถือว่าตัวนี้ตอบโจทย์ครับ และสุดท้ายนะครับเราจะมา present กับตัวนี้ครับ Samsung Galaxy Watch 6 นะครับ โดยตอนนี้เราใช้ ตัวของแท็บเล็ตในการถ่ายนะครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy Tab S9 Plus นั่นเองครับ โดยกล้องของตัว Tab S9 นั้นนะค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควรนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัว Smart Watch ตัวนี้กันนะครับ ว่ามันจะมีจุดเด่นอย่างไรนะครับ เริ่มต้นนะครับจากเรื่องของตัวนี้เป็นGalaxy Watch 6 Classic นะครับซึ่ง Classic นั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าไอ้ตรงด้านล่างเนี้ยมันจะมีตัวของเป็นริงนะครับสามารถที่จะหมุนได้นะครับใครใช้ Galaxy Watch 4 Classic อยู่หรือรุ่นก่อนหน้านี้นะครับก็จะคุ้นเคยกันดีแต่ว่า Watch 5 นั้นจะไม่มีนะครับ Watch 5 จะไม่มีรุ่น Classic จะไม่มีตัว roller นี้นะครับแต่ว่า roller นี้เนี่ยการหายไป 1 ปีมันก็เลยทำให้ตัวบานเนี่ยมันค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็แนบสนิทมากขึ้นทำให้ในเรื่องของการทำงานนั้นนะผมเชื่อว่ามันจะดีมากขึ้นตัว heart rate นะครับก็จะเป็นแบบเดิมแต่ว่ามาพร้อมกับระบบวัด ECG นะครับแล้วก็วัดตัวของ ที่เป็น blood pressure หรือว่าตัวความดันนะครับแต่ว่าความดันนั้นต้องใช้เครื่องวัดความดันร่วมด้วยนะฮะ อีกจุดเด่นหนึ่งที่เปลี่ยนไปนะครับนั่นก็คือตัวปุ่มนะครับตัวนี้คือเราสามารถออกแบบให้มันสามารถกดเปลี่ยนสายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเนี่ยสามารถกดตรงนี้ลงไปนะครับแล้วก็ถอดแบบนี้ได้เลยนะครับเวลาใส่นะครับก็แค่ ทำแบบเดิมนะครับหรือว่าเราแค่ยัดลงไปแค่นี้ก็สามารถที่จะทำให้สาย กลับเข้าไปตำแหน่งเดิมได้แล้วนะครับ เนี่ยแต่ว่าข้อต่างๆเนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใคร มีสายเดิมอยู่นะครับ คาดว่าใช้ได้นะคาดว่าใช้ได้อันนี้ใช้คำว่าคาดว่าไว้ก่อนนะครับแต่ว่าเวลาใส่กลับนั้นนะเนื่องจากมันเป็นProduct sample นะครับอาจจะใส่ยากนิดหนึ่งนะฮะ สำหรับในเรื่องของจุดเด่นนะครับคือมันยังคงมีระบบปฏิบัติการชื่อว่า Wear OS นะครับแล้วก็เป็น One UI นะครับทำให้เราสามารถที่จะเรียกแอปพลิเคชันนะครับได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ตัวของ Sleep Test ตัวนี้นะครับก็มีการปรับปรุงทำให้ในเรื่องของการวัดการนอนนั้นมีความละเอียดมากขึ้นแล้วก็ยังสามารถที่จะใช้งานร่วมกับมือถือได้นั่นเองครับโดยขนาดของมันนะมีให้เลือกหลากหลายตั้งแต่ ระยะตัวของคลาสสิกคือ 43 นะครับและจนถึง 47 มิลลิเมตรและตัวของที่เป็นรุ่นสปอร์ตนะครับก็คือ Galaxy Watch เฉยๆนั้นจะรองรับอยู่ที่ขนาด 40-44 มิลลิเมตรเท่าเดิมแต่ว่าสิ่งที่จะได้รับนั่นก็คือขอบหน้าจอที่เหลือน้อยลงทำให้ในเรื่องของตัวพื้นที่หน้าจอนั้นจะมีความกว้างมากขึ้นแล้วก็ชิปเซ็ตใหม่นะครับซึ่งไม่เหมือนกับตัวของ Watch 4 และ Watch 5 สามารถที่จะทำให้ในเรื่องของ Experience การใช้งานนั้นทำได้ดีส่วนคนที่ใช้รุ่นเก่านั้นคาดว่าไม่ต้องน้อยใจครับเพราะว่า เนื่องจากระบบบริการเป็นระบบเดียวกันดังนั้น สิ่งที่ตัว Watch 6 จะได้ Watch 4 และ Watch 5 นั้นก็อาจจะตามมาในไม่ช้าเช่นเดียวกัน
เอาละครับ และก็ทั้งหมดนี้นะครับก็คือการสัมผัสแรกนะครับในตัวของ Samsung ที่เปิดตัวนะครับในรอบนี้นะครับ ก็ได้แก่นี่ครับ 1 Samsung Galaxy
Z Fold5 Samsung Galaxy Z Flip5 ที่ถ่ายอยู่นี้ Samsung Galaxy Tab S9 Series นะครับ และ Samsung Galaxy Watch 6 Series นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มีราคาแปะเอาไว้ทางด้านล่างนะครับ พร้อมกับโปรโมชั่นเปิดรับจองที่น่าสนใจมาก ๆ เลยทีเดียวใครที่สนใจอยากจะจับจองนั้น ก็เรียกได้ว่าไม่ควรพลาดแต่อย่างใดนะครับ โดยเฉพาะ Pre-order นั้นโปรเรียกได้ว่าแรงจัดๆเลยทีเดียวนะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ จะเป็น gadget และเรื่องราวใดนั้นรอติดตามชมนะครับ ส่วนการรีวิวจริง ๆ นั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ รอติดตามชมในช่องเร็วๆนี้เช่นเดียวกันครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ